มันดุอ่ะ มันจ้าบ มันดีเกินต้านอ่ะ มันโดนใจอ่ะ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับโจโตอินนะครับ วันนี้พามาดูนะครับ เจ้า Wildtrak นะครับ แต่งหน้าแบบ Raptor นะครับอ่าวันนี้ชุดแต่งมีอะไรบ้างนะครับ พาไปดูนะครับ วันนี้นะครับน้องโจนะครับใส่กระจังหน้า Ford นะครับ F O R D นะครับ กระจังหน้าพวกนี้นะครับ กระจังหน้ามันจะใหญ่นะครับ แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็จะมีไฟนะครับ แอล อี ดี นะครับสามจุดนะครับ ส่วนด้านหน้าครับ แล้วก็เราจะมีแถมนะครับ เป็นครอบไฟหน้านะครับ ไฟตัวนี้นะครับจะเป็นหลอดไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ มีไฟแบบ C lamp นะครับ ส่วนด้านล่างครับ ด้านล่างนะครับ น้องโจแต่งให้นะครับ เป็นชุด Raptor นะครับ ดีไซน์ออกมาได้เนียบและคมนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะพี่ ไฟตัดหมอกครับ ผมลืม <laughs> แค่ไฟตัดหมอกยังลืมเลย ก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะครับ ตัวนี้นะครับมันไฟตัดหมอกมาจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นซุ้มล้อนะครับ ที่มาจากตัวกันชนหน้านะครับ เป็นซุ้มล้อนะครับ เป็น Raptor นะครับ ที่รับคมมากับชุดได้เลยนะครับ ตัวนี้หล่อๆเลยนะครับ ด้านข้างครับลูกค้านะครับใส่แม็กนะครับ เป็นของแวมไพร์นะครับ ใส่ยางเป็นซูแม็กนะครับ ตัวนี้จะเป็น segment นะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ใส่ยาง สองหกห้า นะครับ ตัวนี้จะใส่ทับ หกสิบ นะครับ อาร์ สิบแปด นะครับ ดีไซน์ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องยกสูงนะครับ warranty อยู่ครบนะครับ ห้า ปี แสนห้าหมื่นกิโลนะครับ ช่วงล่าง warranty ไม่ขาดนะครับ เข้าศูนย์ได้ปกติเลยนะครับ ในกรณีที่ลูกค้ายกนะครับ ก็อาจจะแบบว่าทำให้ warranty ช่วงล่างขาดได้นะครับ ส่วนด้านข้างครับ ตัวนี้จะเป็นราวหลังคานะครับ ที่มาจากโรงงานเลยนะครับ รุ่น Wildtrak นะครับ เขาจะใส่มาให้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ แข็งแรงทนทานด้วย แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นครอบเบ้ามือครับครอบเบ้ามือเข้าครอบเบ้ามือนะครับ ก็เราเนี่ยครับแถมให้นะครับ พวกนี้ครับเวลาเราใช้มันจะไม่เป็นรอยนะครับ พอเวลามันเป็นรอยเยอะๆมันก็จะดูจืดดูจางดูไม่ค่อยสวยงาม พอเราใส่พวกนี้ครับ มันก็ป้องกันรอยนิ้วมือได้นะครับ เล็บได้เลยแบบนี้ครับ และที่ขาดไม่ได้ครับจะเป็น roll bar หลังแบบ hammer นะครับ roll bar หลัง hammer ตัวนี้นะครับ จะมีไฟด้านข้างด้วยนะครับ ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ เวลาเราเบรกไฟก็จะติดให้นะครับ ลูกค้าใส่มานะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าใส่เพิ่มเติมนะครับ เป็นตัว roller lid นะครับ ก็สามารถทำงานคู่กับฝาท้ายได้ในกรณีเราล็อกอะไรแบบนี้ครับ ฝาท้ายก็จะล็อกนะครับ เพื่อกันขโมยนะครับ ด้านหลังนะครับ ครอบฝาท้ายครับ ตัวนี้ครอบฝาท้ายแบบตรงรุ่นนะครับ ไม่ต้องไปนั่งเจาะมันนะครับ กล้องหลังยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สวยงาม ตัวอักษรอะคริลิกครับเป็นสีดำนะครับ ครอบฝาท้ายดำอะคริลิกดำนะครับ ดูมันก็ดูดุดันมากขึ้นนะครับ ที่ลูกค้านะครับท่านใดนะครับ สนใจแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ แบบไหนอยากได้ยังไงนะครับ น้องโจโตอินจัดให้นะครับ สนใจนะครับ โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สอง สอง สี่ สอง หก ห้า สาม นะครับ น้องโจอยากดูแลนะครับ น้องโจอยาก take care เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนนะครับ พ่อค้าครับ แม่ค้า พนักงานบริษัท ข้าราชการนะครับ ออกได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้นะครับ Wildtrak นะครับ เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ นะครับ หก เอ ที นะครับ เครื่องยนต์นะครับ สองร้อย ไม่ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับ ตัวนี้ในราคา หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่วันนี้น้องโจขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สนใจโทรเลยครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ โทรหาน้องโจหรือว่ากดติดตามได้นะครับ อี พี หน้าจะพาไปชมรถหล่อๆ เท่ๆ ของ Ford อาร์ เอ็ม เอ พระราม ห้า นะครับ วันนี้น้องโจขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ